แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับมา คู่นี้จาก ANTA นะครับ มาดูกันซิว่าเป็นอะไรนะฮะคู่นี้ผมซื้อมานะครับ นะไม่ได้รับการสนับสนุนจาก ANTA นะครับ โอเค ก็เป็นรองเท้าที่ขาดไป ผมมี ในตระกูลทำความเร็วของ ANTA เนี่ย ก็เกือบครบแล้วมี ซี สองศูนย์สองหก ซี สองศูนย์สองหก Pro นะครับ ซี สิบ Pro มันขาดอีกหนึ่งคู่ที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับวันนั้นที่ไปที่ร้านก็ไปแนะนำแล้วมันขาดไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือ จี เก้า นั่นเองครับนี่อยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนะครับ จี เก้า แตน แกะกล่องมารีวิวกันนะครับนี่นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมสวยไหม จี เก้า นะครับจาก จี เก้า เอ่อถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคู่นี้นะครับ ถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบาที่สุดในตระกูลทำความเร็วของ ANTA เลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัม เราชั่งเองกับมือเมื่อคืนนี้ เห็นไหม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัมในขนาดสิบ ยู เอส เท่ากับรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี สองศูนย์สองหก ซี สองศูนย์สองหก Pro ซี สิบ Pro นะครับรุ่นนี้เบาที่สุดเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัมในขนาดสิบ ยู เอส นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเอาอีกข้างดีกว่านะเพราะข้างนี้มันมีไอเนี่ยผมไม่ได้ตัดออก เดี๋ยวมันจะเกะกะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเพื่อนๆจะรำคาญ นะแทนคู่นี้ผมได้มาเมื่อเอ่อ ผมสั่งซื้อมาช่วง ปลายเดือนนะครับปลายเดือนมีนาหลังจากเพเดย์อ่ะแล้วก็ช่วงนั้นก็แบบมันลดราคาอยู่แล้วมันลดแบบประมาณสัก เหลือสัก สี่พันสองร้อย อะไรเงี้ย นั่นแหละเราก็คิดว่าเออจากราคาเต็มคือ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วเหลือ สี่พันสองร้อย เนี่ยก็เอาวะมันก็ลดลงไปเยอะแล้วนะมันก็โอเคแล้วล่ะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจัดมานะครับ นี่ สี่พันสองร้อย บาท นะฮะ แต่ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม สี่พันสองร้อย บาทวันนั้นเมื่อคืนนี้เพื่อนๆสี่เดือนสี่มาเริ่มต้นตอนสามทุ่มใช่ไอ้สองทุ่มใช่ป่ะ มันเหลือ สามพัน อ่ะ สามพันแปดสิบแปด บาทคือผมแล้วผมได้ของเมื่อวานนี้เว้ย คือได้ของกลับมาตอนได้ของกลางวันกลับมาถึงตอนเย็นก็มาแกะกล่องมาดูนู่นดูนี่ใช่ไหมไอ้ชั่งน้ำหนักเนี่ยเอาแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนในไลน์ในห้องไลน์ของผมอ่ะทุกคนก็โอ้โห น้ำหนักเบามากน้ำหนักดีมากนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กรัมในขนาดสิบ ยู เอส แล้วผมก็บอกเนี่ยผมได้มา สี่พันหนึ่ง สี่พันหนึ่ง เพื่อนๆก็โอ้โหดีราคาดีด้วยนะอะไรเงี้ยพอสองทุ่มปุ๊บเว้ยเปิดราคามาเหลือ สามพันแปดสิบ บาท ผมซื้อเร็วไปสามวัน ราคาหายไปพันหนึ่งอะดอยแล้วเรียบร้อยอะโถ โคตรเศร้าเลย เรานึกว่าเราซื้อถูกนะ โอเค ก็ถือว่าได้จับก่อนแล้วกัน มันแอบเซ็งนิดนึงนะแบบโกรธนิดนึงจะกดคืนของเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ มานะครับ ดูหน้าผ้าเพื่อนๆดูหน้าผ้า ดูดูดูหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าบางไหม บางมากเลยนะเนี่ย นี่ผมมองเข้าไปเห็นข้างใน insole แบบชัดเจนเลยนะครับ ใช้ เฉียนไฟเบอร์เหมือนกับตัว C สองศูนย์สองหก อ่า Pro แล้วก็ ซี สิบ Pro นะใช้เฉียนไฟเบอร์หมด แต่อันนี้ทำหน้าผ้า upper ได้บาง แล้วก็มี ดีไซน์นะครับ ดีไซน์เป็นแบบนี้ ดีไซน์คู่นี้มันออกเป็นสีแนวแบบชมพูพีชนะ จริงๆมันมีสีม่วงที่เป็นเหมือนกับพวก เอ่อสองศูนย์สองหก Pro กับตัว ซี สิบ Pro ด้วยแหละ แต่ผมซื้อไม่ทัน มันหมดแล้วนะครับ นี่เป็นสีใหม่ที่เขาออกมา สีเป็นสีชมพูพีช ฝั่งนี้มันเหมือนมีการตัดเย็บตรงนี้ upper ตรงนี้มันตัดเย็บระหว่างสองชิ้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวเชื่อมนะฮะ นี่ ลวดลายดีไซน์ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นมาก มันสีพื้นไปหมดเลยนะ มีโลโก้ของ ANTA อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่โลโก้อยู่ตรงนี้ แต่ มันรุ่นนี้มันไม่ค่อยมีการเว้าโลโก้อะไรบนพื้นโฟมอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนพวกไอไอสองศูนย์สองแล้วก็ Pro กับ ซี สิบ Pro เนี่ยเขาจะทำดีไซน์ของตัวพื้นโฟมอะนะให้มันดูแบบมีเอกลักษณ์ของ ANTA โลโก้ของ ANTA แทรกเข้าไปด้วยนะครับคู่นี้ไม่มี แล้วก็โฟมเป็น Nitro Edge Pro นะครับ Nitro Edge Pro ก็อยู่ในรุ่นรุ่นเดียวกับสองศูนย์สองหก Pro แล้วก็ ซี สิบ Pro ใช้ Nitro Edge Pro หมด แล้วก็มีคาร์บอนด้วยนะครับ มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้วย แต่คาร์บอนเนี่ยไม่ได้โชว์มา ไม่ได้แสดงออกมาว่าอยู่ตรงไหน ก็เป็นรองเท้าเรียบไปเลยนะครับ น้ำหนักเบาขนาดนี้มันต้องเป็นรองเท้า racing แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับ Outsole มี A grip A grip A grip แต่ดูแล้วน่าจะใส่ โอ้ไม่ล่ะ ดูแพลตฟอร์มตรงนี้สิ แคบมากเลยอะตรงนี้แอบแคบนิดนึงนะ เห็นไหมตรงอุ้งเท้าเนี่ย หน้าเท้าเพรียว รองเท้าทรงทรงทรงแคบอะไม่ได้ทรงแบบกว้างมากนะครับแต่ต้องลองสวมแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง ผมก็สั่งไซส์เดียวกันมาเลย สิบ ยู เอส เท่ากันหมด แต่ประทับใจเรื่องน้ำหนักนี่แหละครับ insole ถอดได้ไหม มันอ๋อถอดได้ครับ มันเหมือนจะติดกาวนะ แต่ว่าผมก็แงะออกมาจนได้แหละ เออ มันเหมือนมีติดกาวข้างใน แต่มันถอดได้แหละครับ ถอดได้แหละครับเพื่อนๆ นะ โอเค แงะมาเลย อ่า ANTA Performance Running Performance Running นะครับ อ๋อ Sizing อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ ยู เอส สิบ ยู เค เก้า อี ยู อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ Made in China มันมันป้ายมันซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้เห็นไหม ดูยากนิดนึงนะ ซ่อนอยู่ข้างในเลย Made in China แน่นอนอยู่แล้ว โครง มีนะครับ แข็งดีตรงนี้มีบุนุ่มรอบข้อเท้าตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้ากับหน้าผ้าคือเชื่อมกันไปเลยนะครับ ลิ้นตรงนี้เนี่ยเชื่อมกันไปเลยกับตัวบริเวณ upper ฝั่งที่เป็นรูร้อยเชือกตรงเนี้ยมันเชื่อมไปหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่มีลิ้นรองเท้าขยับไปขยับมามันเชื่อมกันไปหมดปิด ใช้วิธีการเย็บติดกับหน้าผ้าไปเลยนะครับ โอ้แต่โปร่งจริงโล่งจริงโปร่งแบบหน้าผ้าโปร่งมากเลย โฟม feeling จับสัมผัสก็ต่างกับ เจ้า รุ่น Pro กับรุ่นของ ซี สิบ นะ เออ โอเคนี่ครับหน้าตาของคู่นี้ประมาณนี้ ลองเหยียบเหยียบดูไหม เออเหยียบเหยียบดูสักนิดนึงดีกว่านะไหนๆก็น่าจะนะ ยังช้ำใจอยู่เลย พันหนึ่งอ่ะสามวันอ่ะ แค่ซื้อเร็วกว่าสามวันเท่านั้นเองอ่ะ แล้วใครจะไปคิดล่ะว่า เขาจะลดราคาเหลือ สามพัน อ่ะเนี่ยสี่เดือนสี่นี่เพื่อนๆไปดูเลยนะ รีบไปดูเลยมันมีหลายแบรนด์หลายรุ่นมากเอ่อเมื่อคืนนี้เจอ ซี สองศูนย์สองหก มีอยู่สีหนึ่งสีเขียว สีเขียวลดราคาเหลือ มันมีคู่เดียวมั้งไซส์เก้าอ่ะ มันลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วใส่โค้ดเหลือ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ เหลือ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ ถูกมาก โอ้ยแล้วสีอื่นๆนะสีอื่นๆคือเหลือ สองพันห้าร้อย เนี่ยไปซื้อเลยตอนนี้ใครเล็งๆอยู่นะครับรีบเลยครับอ่าผมลืมใส่ insole เข้าไป ขอโทษขอโทษเดี๋ยว <laughs> ลืมลืมใส่ insole เข้าไป ลองสวมเข้าไปแล้วทำไม feeling แปลกๆเนี่ยสี่เดือนสี่นะ ANTA นะเพื่อนๆนะไปจัดเลยนะแล้วนี่เมื่อคืนนี้เพื่อนๆก็ส่งกันมาอีกในห้องไลน์อ่ะเนี่ยห้องนี้ป้ายยากันสนุกมากเลย ส่งมาอีกว่าไอตัวเอ่อ ซี สิบ Pro อ่ะเหลือ ห้าพันสามร้อย อ่ะจาก หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบ เหลือ ห้าพันสามร้อย อะครับ โอ้โหถูกกว่าเดิมอีก ไหนๆก็ไหนๆนะป้ายยาเพื่อนๆดีกว่า เฮ้ยรอบนี้สี่เดือนสี่เนี่ยใครเล็งตัว ซี สองศูนย์สองหก อยู่นะครับเหลือ สองพันห้าร้อย นะ ก่อนหน้านี้มันอยู่ประมาณสัก สองพันแปดร้อย สองพัน สองพันแปดร้อย นี่ต่ำสุดนะก็รอบนี้ได้ สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนนิดนึง อืม กลิ้งดีมากครับ feeling ของรองเท้าคือกลิ้งมาก กลิ้งแบบไปข้างหน้าเลยนะฮะ แล้วก็ โฟมมันใกล้ๆกับตัว โฟมมันคล้ายๆกับ รุ่น สองศูนย์สองหก Pro แหละ นะ แต่กลิ้งดีโอ้รู้สึกได้เลยว่ากลิ้งดีมากนะครับ ไหลดีน่าจะสนุก ประมาณนี้ก็แล้วกัน ลองคร่าวๆก่อนเดี๋ยวไปทดสอบจริงๆแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกที เฮ้ยเดี๋ยวมาดูหน่อยดิไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็กด Open Box คู่นี้แล้ว ดูหน่อยสิราคาวันนี้เป็นไงบ้างสี่เดือนสี่ ป้ายกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดมาดูนิดนึง ตอนนี้ ราคา ซี สองศูนย์สองหก นะครับถ้าใส่โค้ดส่วนลดแล้วเนี่ย มันมีโค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลด หนึ่งพัน บาทนะครับ มันจะเหลืออยู่ สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท อันเนี้ยเดี๋ยวดู เห็นไหม สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับเห็นนะเห็นปะ ซึ่ง ถ้าเทียบราคาเนี่ยตอนนี้ถือว่าราคาต่ำสุดนะต่ำสุดในรอบตั้งแต่ผม แนะนำเพื่อนๆไปตั้งแต่ผมตามราคามาตลอดนะตอนนี้ต่ำสุดละ นะครับ เอ่อ C สองศูนย์ อ่า C G เก้า G เก้า ตอนนี้เหลือไซส์เดียวแล้วเรียบร้อยนะครับ จี เก้า เหลือไซส์เดียวแล้วเรียบร้อยสีเดียวด้วยไซส์เดียวด้วยนะครับคู่สุดท้ายด้วยนะผมว่า สามพันแปดสิบแปด นะ เนี่ยแล้วผมซื้อเมื่อวันก่อนอ่ะ สี่พันหนึ่ง อ่ะ สามวันหายไปพันหนึ่ง อาร์ จี เอาเป็นรุ่น Pro บ้างรุ่น Pro นี่ราคาราคายัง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 นิ่งยังแบบ ยังแข็งอยู่นะครับ จาก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเหลือ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือรุ่น Pro ซี สองศูนย์สองหก Pro นะครับ โอเคนะเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวผมไปหา ซี สิบ Pro ให้ก่อนแป๊บนึง ไอ้ที่ ซี สิบ Pro เพื่อนบอกว่าลดราคาอยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอฮะ อ๋อถ้า ซี สิบ Pro ซี สิบ Pro ถ้าเป็นของเมืองไทยตอ่า store ไทย store ไทยราคายังแข็งอยู่นะครับมันมี store สอง store นะ ANTA ในในแอปส้ม Shopee มีสอง store ครับมันมี store ไทยกับ store ที่เป็น global อ่ะ กำลังโหลดรอขอเวลานิดนึงนะครับ อืมมีไหมนะ เหมือนจะไม่มีแฮะ เออผมหาไม่เจออะ โดนเพื่อนหลอกหรือเปล่า <laughs> อืม ไม่มีฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็แต่คู่นั้นราคามันก็ยัง คือถ้าเกิด หมื่นสี่พัน นี่ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ หมื่นสี่พัน ใจเย็นๆนะครับ ผมแนะนำว่าใจเย็นๆ รอก่อน รอก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปรีวิว ไปลองใส่เต็มๆ แล้วกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับ สำหรับคู่นี้ anta G ไนน์ นะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจ็บใจ เจ็บใจ เจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกิน